ช่องอะไรเนี่ย
ช่อง นาเอย Channel วันนี้นะคะก็ เป็นวันที่ 24 พี่ ทีมงาน Double T นะคะก็ ไปภูเก็ตกันนะคะ แต่พี่ๆเดินทางตั้งแต่วันที่ 23 แล้วก็คือเมื่อวาน แต่เรานะคะเกิดอุบัติเหตุทาง เรียนนิดนึงนะคะ เราก็เลยจะไปสอบวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นการสอบปลายภาค แล้วเราก็ต้องรีบไปสนามบินนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่ามันเป็นการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกในชีวิตนะคะ คือไม่ได้ว่าตัวเองบ้านนอกหรือว่าอะไรนะ คือมันไม่มีเหตุที่เราจะต้องขึ้นเครื่องบินในการเดินทางอะทุกคนทะเลแบบ2ครั้งในชีวิต ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่3ในการไปภูเก็ตแต่ไปทะเลใต้ครั้งแรก แล้วก็ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกนะคะ ทุกคนขึ้นเครื่องบินครั้งแรก แล้วก็จองเป็นการจองตั๋วที่เปลืองมากนะคะสำหรับ
เครื่องบินครั้งแรกนะคะก็จองไปวันที่3ก็ไม่ได้ไปก็เลยทิ้งตั๋วไปนะคะแล้วก็เลยจองใหม่ของวันพรุ่งนี้นะคะสอบเสร็จแล้วก็ต้องรีบไปสนามบิน
เราเตรียมไปนะคะ เราไม่ได้โหลดกระเป๋าใต้เครื่องนะ เพราะคิดว่ามันน่าจะไม่หนักมากนะคะ ก็ไม่น่าจะเกิน7กิโลนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าเบิร์ดที่ซื้อมาใหม่วันนี้ ราคาก็1,000 กว่าบาท นี่ได้ของใหม่ แล้วก็จะเอากระเป๋าไป2ใบ อันนี้ก็จะไว้พายที่มันแมทกับชุดนะคะ ก็จะเป็นชุดเดินริมชายหาด แล้วก็พวกบิกินี่นะคะ อันนี้คือโซนบิกินี่หมดเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นโซนชุดนอนชุดใส่เล่น
นี่ที่ขาดไม่ได้เลยคือ
นี่คือของเครื่องใช้ที่เราเตรียมไป พวกที่เราไม่ได้ขายก็คือไม่ใช่สปอนเซอร์ แต่ตัวนี้เป็นสปอนเซอร์นะคะ เราก็จะขาดไม่ได้ เพราะเราก็ต้องไปสระผมอยู่ภูเก็ตอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยใช้ของเราในการสระนะคะ ก็จะเป็นโฟมล้างหน้า กันแดดขาดไม่ได้เลย เพราะว่าเห็นพี่ๆทีมงานไปก็คือ ไป2ชั่วโมงไม่แล้วจ้ะแม่ กันแดดคือต้องเอาดีๆไป
เลยนะคะ ก็ที่ขาดไม่ได้นะทริคสำหรับคนที่จะใส่บิกินี่ใช่ปะคือเราก็ต้องมีตัวนี้นะคะ เป็นผ้าใน
ใคร บอลอยใช่ ช่างคนสอบ เอ้าชุดอะไรเนี่ยเปลี่ยนชุดใหม่เหรอ ไปเรียกผ่านมาด้วย ยังไงเป็นเครื่องบินครั้งแรก
บายบายแล้วค่ะ
ได้ครับนะดู ว้าโถ เมียฝรั่ง
วันนี้ขออนุญาตมีผัวฝรั่งแล้วนะคะ นาจะเอาฝรั่งเผาเพราะว่า ลงทุนระยะสั้น <laughs> คือความรู้สึกหลังจากที่มานะ คือที่นี่เขาบริการดีนะคะทุกคน นี่บริษัทนี้นะคะ ใครที่มาภูเก็ตก็คือ มาเลยนะคะ ก็คือคนละ 1,500 นะ คือคุ้มมากไปตั้งหลายเกาะไปประมาณ 5-6 เกาะได้นะคะ เขาบริการ service ดีมาก เราจะนั่งสปีดโบ๊ทนะคะ ไปที่เกาะพีพีค่ะ เกาะพีพีนะคะ เป็นเกาะหนึ่งนะคะ อยู่ที่กระบี่นะคะ ซึ่งระยะไปเกาะระยะทางไปเกาะพีพีก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะทุกคน
ไหนดูชุดดิ
แล้วก็ใส่ชุดแบบนี้ถ่ายได้สะดวกนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เอาน้องไปจุ่มเท่าไหร่
ต่อแถวต่อแถว
มีอะไรก็ไปรอในที่ร่มๆบนชายหาดจะดีกว่าเยอะเลยจะดีกว่าเยอะเพราะในเรือมันร้อนจริงๆฉะนั้น
ไหนนะเกาะอะไร
ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะ
เกาะอะไร ไหนดูชุด
วิ ปกติใส่แต่สระว่ายน้ำใช่ปะ อันนี้ก็จะเป็นเกาะลิงนะคะ เป็นเกาะแรกนะคะที่ พี่เขาพามานะคะ พี่ไกด์ เราไปกันเยอะมากคือ ไคลแม็กซ์ของเกาะลิงนะคะ ก็จะเป็นแบบ นี่ เขาเรียก
ภูเขา
ภูเขา ที่มีแบบว่าหน้าผาที่มันแบบว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็รู้สึกว่าทะเล หลังจากโควิดเนี่ย รู้สึกว่าได้ฟื้นฟูได้บำบัดขึ้น แล้วก็ทรายขาวมากทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ
ร้อนไหม
ไม่เราสู้มาก เราเตรียมใจไว้แล้วล่ะ
เหลืออีก ตอนนี้
ตอนนี้ หลังจากที่เรานะคะ ไปดำน้ำเมื่อกี้ใช่ไหม แล้วก็ขึ้นเกาะนะคะมากินข้าว ข้าวนะคะ ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ที่เราได้จ่ายไปในราคา 1,500 บาท พลังแบบ very good มากเลย
นี่เราทานข้าวแล้วครับจากร้านอาหาร
อร่อยมาก
วาไรตี้
โดยเฉพาะตรงนู้น
ตรงไหน
ไปทะเลนะคะทุกคนสามารถใช้ได้พกพาสะดวกแล้วก็ขึ้นเครื่องบินได้ด้วยนะคะ ขนาดไม่เกินนะตัวนี้ <laughs> ไม่อยากจะเมาส์คือเมื่อวานอ่ะแชมพู cleansing สบู่ยาสีฟันโดนทิ้งถังขยะหมดเลยทุกคนเพราะน้ำหนักเกินนะคะ ได้มาแค่น้อง essence ผมนะคะ ทุกคนตัวนี้เลยสปอนเซอร์หลักเลยนะคะ ก็สามารถใช้ได้ในระหว่างวันนะ แบบว่าจะช่วยให้ผมของเรานะคะ ไม่พันกันแล้วก็ไม่ฟูนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวจะใช้ก่อนขึ้นเรือนะคะ วิธีการใช้คือง่ายมากคือเปิดฝานะคะ แล้วก็1 2 3นะคะ3หยดพอนะคะลูบบริเวณปลายผมนะคะ ผมหอมมาก โอ้ my god
ว้าว
ตอนนี้เราอยู่เกาะพีพีนะ ถูกมากเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเรามาเกาะพีพีกัน
นะชอบคนไหนนะ โอเค โอเคชอบไหม เออยิ้มโมหุบเลย
ลงหักผัวเขา
น่ะ ไปไหนอ่ะ
อ่าวมายาทุกคน ตัวนี้นะคะก็คือพี่ไกด์อ่ะบอกว่า4 ปีอ่ะเพิ่งเปิด ตอนนี้นะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอ่าวมายานะคะทุกคนแบบ คือดีมากน้ำทะเลใสมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้เราก็เปื่อยแล้ว เราขอไปเข้าร่มกันก่อนดีกว่า ตอนนี้นะคะเราก็ออกจากอ่าวมายานะคะกำลังจะขึ้นเรือนะคะ แล้วก็ไป signature อีกที่หนึ่งนะคะของเกาะพีพีนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวปิเละนะคะ ทุกคนเป็น signature มากๆที่เรา spoil ไว้ที่อ่าวมายานะ อันนี้ก็จะเป็นนั่งเรือ หางยาวนะคะ เป็นเรือไม้นะคะของชาวประมงนะคะ ทุกคนใครแบบว่ามาประพอด คือปู่อะไรคะ ไม่รู้ เดินไปโรงแรมเจอเขาไหว้พญานาคก็ขอเลขขอหัว ได้
อ๋อแสดงว่าแต่ก่อนมีคนมาอยู่ใช่ไหมครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะไข่
ใครเลย
เกาะไข่แมว
เมื่อน้องไข่เน่าที่จอดอยู่หอไหม
น้องไข่ เราก็ได้สมาชิกนะคะ ที่พี่เขามาเดี่ยวๆนะคะ มาแบบ เฟี้ยวๆอะค่ะพี่แบงค์นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาจาก หาดนะคะ รู้สึกว่า ร่างกายต้องการแอลกอฮอล์ค่ะ เราก็จะไปหาด ป่าตองนะคะ ไปนั่งชิลบาร์ฝรั่งนะคะ อยู่ข้างนอกนะคะทุกคน
My weakness comes and goes.
คือ number one อะ แล้วก็หิวข้าว แล้วก็จะนอนแล้ว พรุ่งนี้ไปขึ้นเครื่องเช้านะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวบรรยากาศโรงแรมตอนเช้า แล้วก็ รีวิวบรรยากาศในการกินอาหาร เดี๋ยวรีวิวให้ คือตอนนี้คือแบบ ไม่ไหวแล้วจ้า
อาหารเช้าวันนี้ก็ นี่ กินหมดแล้วเกลี้ยงแหละ กินอะไร
มีน้ำเต้าหู้แต่ไม่มีน้ำตาล
วันนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ
กลับเลย
กับข้าวก็จะมีสลัดแล้วก็ ขนมปังปิ้ง
สปาเกตตี้ แล้วก็ ผัดอะไรวะ เปรี้ยวหวานเหรอ ปะ นั่ง ที่เครื่องบินแล้วนะคะ รอบที่2นะคะ ก็จะไปอุดร น่าจะถึงประมาณบ่าย 3นะคะทุกคน ก็ขอเป็นการ vlog จบเพียงเท่านี้นะทริปภูเก็ตก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวออมจะลงเครดิตที่พักไว้ให้ แล้วก็เครดิตที่เราไปเที่ยวเกาะนะคะ เดี๋ยวลงไว้ให้